ค่ะ เรามา design scenario กับ test case เกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะคะ IAL Level หนึ่งถึงสอง กันเถอะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบง่ายง่ายๆ แล้วก็คร่าวๆนะคะจากตัวอย่างนะคะ จะมีแถบสีอยู่นะคะแบ่งเป็น scenario นะคะออยู่ สี่ หัวข้อนะคะมีอะไรบ้างนะคะ scenario แรกนะคะอาบอกว่าลูกค้าที่ไม่มี IAL level ใด ๆ เลยอืม Test case ก็คือลูกค้าไม่มี IAL IAL level นะคะ แล้วเขาอาจจะทำการกรอกข้อมูลเข้ามาในตารางนี้นั้นไม่ได้เขียน step ให้นะคะ เพราะว่ากลัวมันจะยาวไปก็เลยหยิบมาแค่หัวข้อ แล้วก็จะพยายามอธิบายเพิ่มเติมนะคะในช่อง prerequisite หรือข้อกำหนดที่เราอยากจะให้อยากจะให้กำหนดขึ้นมาก่อนที่จะเอา Data มาทดสอบเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะ test ลูกค้ากลุ่มเนี้ยก็ควรจะเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่นะ ไม่เคยให้ข้อมูล I IAL level กับระบบของเราเลยนะคะอ่าและ expected result อะค่ะระบบอยากเห็นอะไรล่ะอ่าถ้าเป็นลูกค้าที่ไม่เคยให้ IAL level ใดๆกับกับระบบเราเลยอะเราจะแสดงข้อความอะไรกับเขานะคะแล้วเขาพาเขาไปทำอะไร ตัวอย่างเช่นพาเขาไปกรอกข้อมูลบางอย่างนะคะอ่าอีกเคสหนึ่งก็คือถ้าลูกค้าคนนั้นนะเขามี IAL level แล้วอะจะพาเขาไปทำอะไรก็คือไล่มันจะเป็นไปตาม step ของของงานเนาะอ่า scenario ที่สองนะคะ เป็นกลุ่มของลูกค้าที่มี IAL level หนึ่ง แล้วอ่าซึ่งก็จะมีอยู่ สาม เคสย่อยในนี้นะคะอ่าสาม สามอันนั้นขอรวบรัดเนาะอ่าในในงานของการเขียน test case นะคะ เราจะต้องอลง detail ว่า IAL ในแต่ละระดับอ่ะเขาเขามีระดับอะไรบ้างเนาะ อย่างอันเนี้ยก็บอกว่า IAL level หนึ่งอ่ะมีอยู่ สาม มีอยู่ สาม หัวข้อย่อยนะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม Test case ของนั้นในหัวข้อใน scenario นี้ก็จะมีตรวจสอบลูกค้าที่มี IAL level ว่ามี IAL level หนึ่งจุดหนึ่ง หรือไม่เงี้ยค่ะ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง หรือไม่ หนึ่งจุดสาม หรือไม่ไล่ไปเนาะ ส่วน Data Test ที่จะใช้กับ Test Case ชุดนี้นะคะ ก็ไล่ระดับเหมือนกัน ถ้าเราต้องการ Test Case ว่าลูกค้ามีนะคะ ขอย้ำว่าลูกค้ามี ดังนั้นก็ต้องหาข้อมูลลูกค้าเก่าที่เคยมีอยู่ในระบบแล้ว และเขาก็อยู่ในเกณฑ์ของ IAL Level หนึ่ง มาใช้นะคะ อ่า ถ้าจะ test หัวข้อ อ่า หนึ่งจุดสอง ก็ต้องไปหาลูกค้าเก่าที่มี IAL Level อ่า หนึ่งจุดสอง มาใช้ ถ้าจะ test หนึ่งจุดสาม ก็ต้องไปหาข้อมูลลูกค้าเก่าในระบบที่มี IAL Level หนึ่งจุดสาม มาใช้นะคะ เมื่อลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ Data Test ชุดนี้กรอกเข้ามาในระบบตัวอย่างเช่น เราบอกว่าจะเข้ามาระบบอันนี้ต้อง ต้องกรอก อ่า อ่า Citizen หรือรหัสพนักงานเข้ามานะคะ อ่า พอกรอกเข้ามาแล้วระบบก็จะทำการตรวจสอบ อ่า เจอ อ่า เจอตาม criteria เลย อ่า เราจะพาเขาไปทำขั้น ขั้นตอนไหนก็ไล่ไปนะคะ อ่า แล้วเวลาเรา test งานเราก็ตรวจไปตาม ไปตามนั้นเลยว่าเงื่อนไขการแสดงผลน่ะเป็นไปตามเงื่อนไขไหม อ่า อ่า ต่อมา อ่า scenario ที่สาม อืม เริ่มเป็น อ่า ระดับที่แบบเข้มข้นขึ้นก็คือระดับ IAL Level สอง อ่า อ่า เท้าความนิดนึงค่ะ IAL Level สอง นี้ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะ ก็จะเริ่มมีความ ความเข้มข้นขึ้นนะคะ อ่า scene scene แรกที่หยิบยกมาก็คือลูกค้าไม่มี IAL Level สอง Level สอง นะคะ อืม Test case ก็คือลูกค้าไม่มี IAL IAL Level สอง นะคะ อ่า แล้วฉันจะ จะทำยังไงล่ะ แล้วฉันจะรู้ไหมว่า อ่า ฉันต้อง test ยังไง ก็คือ อ่า อ่า ก็คือเราต้องหาลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยให้ข้อมูล IAL Level สอง กับเรานะคะ อืม อ่า ถ้าได้มาแล้วเวลาเขากรอกเข้ามากรอกข้อมูลเข้ามาตัวอย่างเช่น Citizen Number หรือ อ่า รหัสพนักงานเนี่ยค่ะ อ่า กรอกเข้ามาแล้วเราตรวจสอบเจอว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้ไม่มี อ่า เรา เอ่อ expected result คือตรวจเจอแล้ว อ่า จะแสดงผล อ่า แจ้งลูกค้ายังไง แล้วพาลูกค้าไปทำอะไรใช่ไหมคะ อ่า ตัวอย่างเช่น ให้กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มหรือหน้าจอที่กำหนด อย่างเงี้ยนะคะ อือฮึ อ่า ต่อมานะคะ อ่า จะเป็นกลุ่ม อ่า scenario ที่ ที่เป็นลูกค้าที่มี IAL Level สอง แล้วนะคะ อ่า แต่ว่า IAL Level สอง อ่ะ เขาจะมีหัวข้อย่อยอยู่ สาม หัวข้อ คือ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม นะคะ ซึ่งเงื่อนไขแต่ละสอง แต่ละหัวข้อก็จะมี อ่า require ที่แตกต่างกันนะคะ อ่าล่ะ เริ่มทีละ อ่า หัวข้อเลยนะคะ อ่า อ่า ในแถวที่หกนะคะ เคสแรกนะคะ อ่า ตรวจสอบลูกค้ามี IAL Level สองจุดหนึ่ง หรือไม่ อ่า Data ที่จะใช้ทดสอบในหัวข้อนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่ไม่เคยให้ข้อมูล IAL Level สองจุดหนึ่ง กับเรามาก่อน อ่า ตัวอย่างเช่น เวลาเปิดบัญชีออนไลน์หรือลงทะเบียน เอ่อคนละครึ่งละกัน <laughs> หรือโครงการของรัฐบางบางบางโครงการนะคะที่เขาให้เรากรอกข้อมูลบนบัตรประจำตัวประชาชนนะคะอ่าอ่าทีนี้เรากรอกเข้ามาแล้วใช่ไหมคะอ่าตรวจเจอว่าเออลูกลูกค้าคนนี้ IAL level ยังไม่ถึงนะอ่าเราจะสื่อความ expected result ก็คือเราจะสื่อความลูกค้าอย่างไร แล้วพาลูกค้าไปทำขั้นตอนไหนอ่าตัวอย่างเช่นกรอกข้อมูลนะคะส่วนตัวในแบบฟอร์มหรือในหน้าจอที่เรากำหนดนะคะอืมอ่าเคสต่อมาตรวจสอบอลูกค้ามี IL IAL level สอง หรือไม่อ่ามันจะต่อเนื่องจากหัวข้อที่แล้วนะคะ สองจุดหนึ่งอ่าต่อมาเป็น สองจุดสอง เนาะเขาบอกว่าเงื่อนไขของของ data test ที่จะเอามา test ในในเคสนี้เขาบอกว่าเป็นลูกค้าเก่าที่เคยให้ IAL level สองจุดหนึ่ง ไปแล้ว แต่ยังไม่เคยให้ข้อมูล IAL level สองจุดสอง อ่าเขาก็อาจจะให้ข้อมูลแค่ข้อมูลส่วนตัวเงี้ยค่ะ ตัวอย่างเช่นข้อมูลชื่อสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิด แต่ยังไม่เคยเอาไปเช็คในระบบเลยว่ามีอยู่จริงไหม ยังไม่เคยได้ไป diff shift อะไรเลย ยืนยันตัวตนในในเลเวลนี้ก็ยังไม่เคยเลยอ่าดังนั้นอ่ะเมื่อเราตรวจเจอลูกค้าท่านเนี้ยค่ะอ่าเราก็จะแจ้งลูกค้าเนาะว่าเนี่ยตัวอย่างเช่นอ่าไปทำการ diff shift ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อตู้เพื่อที่ตู้เพื่อยืนยันตัวตนนะคะอ่าเคสสุดท้ายค่ะ ตรวจลูกค้ามี IAL level สาม หรือไม่อ่าต่อเนื่องจากครั้ง IAL level สอง นะคะอ่าหลังจากที่ลูกค้ายืนยันตัวตนที่ที่ตู้เสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะ up level จาก สองจุดหนึ่ง เป็น สองจุดสอง ก็คือผ่านการ diff shift นะคะ diff shift บัตรประจำตัวประชาชนอ่ากับข้อมูลที่คุณกรอกให้เราอ่ะเนี่ยว่าคุณชื่อนี้นามสกุลนี้วันเดือนปีเกิดนี้ citizen หลังบัตร Razor หลังบัตรเนี้ยอ่ายืนยันแล้วว่าเออเป็นคนคนเดียวกันในระดับหนึ่งอ่าแล้วอ่ามั่นใจได้ยังไงว่าคนถือบัตรอะกับเจ้าของบัตรอะเป็นคนคนเดียวกันอ่านะคะเมื่อลูกค้านะคะทำขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่ตู้เสร็จแล้วอ่ะอ่าทีเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าลูกค้ากลุ่มเนี้ยล็อกอินเข้ามา หรือจะด้วยการใดก็ตามแล้วติดอยู่เนี่ยมีแค่ IAL level สอง แต่ยังไม่มี IAL level สาม นะเนี่ยระบบจะต้องสื่อความแล้วว่าเนี่ยจะต้องพาลูกค้าไปทำอะไรตัวอย่างเช่น แจ้งให้ลูกค้าทำการเซลฟี่นะคะหรือถ่ายถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนนะคะว่าเราเป็นเป็นเจ้าของบัตรจริงๆ เป็นคนคนเดียวกันค่ะ เป็นไงบ้าง อี พี นี้ค่อนข้างยาวเจอกันครั้งต่อไปนะคะ Enjoy ค่ะ